พาพี่น้องมาเบิ่งหมากไผ่ โอ้ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว หวานนะ หวานได้พี่น้องเอ้ย ไผ่เด้อหมากไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปตามป่า
หมากไผ่หมากไผ่
ฮ้อนฮ้อนไปไป
โอเคจ้ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งจำนี้เลยนะ หมากไผ่หมากไผ่ต้นหมากไผ่เด้ออันนี้เด้อนี่แหละต้นมันพี่น้องเอ้ย บางคนเขาอาจบ่ฮู้ว่าต้นหมากไผ่แบบใดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ